ก็ต้องกล่าวคำว่าเมงกระบานะฮะแปลว่าสวัสดีนะฮะ ของพม่าวันนี้ท่านจะได้ฟังเพลงพม่าแท้ๆนะฮะกับเพลงที่ คีตกวีไทยเนี่ยนะฮะโบราณคุณครูบาอาจารย์ทางดนตรีเนี่ยนะฮะ ได้แต่งไว้นะฮะแล้วก็ ใช้เครื่องดนตรีพม่าบรรเลงนะฮะวันนี้ก็จะมีการแสดงนาฏศิลป์สวยๆนะฮะที่จริงแล้วจะมีเครื่องดนตรีมากกว่านี้อีกนะครับ เครื่องดนตรีจะมีมากกว่านี้อีกแต่ก็เนื่องจากอยู่กับเรานานชำรุดนะฮะ ปรากฏว่าผมก็บอกน่าจะซ่อมนะน่าจะเอามาเล่นนะฮะจะได้ทวนเพลงเก่าๆซึ่ง สมัยอาจารย์ธนิตไปที่มันทะเลนะเนี่ย ก็ไปอุตส่าห์ไปร่ำเรียนมานะฮะก็วันนี้ก็เหลือหลายเพลงนะฮะที่จะมาบรรเลงให้เราได้ รับชมรับฟังกันนะครับ ต่อไปนี้นะฮะก็ผมก็จะขอมอบ เวทีให้กับอาจารย์บำรุงพัทยกุลนะฮะซึ่งเป็นพิธีกร ของวิทยาลัยนาฏศิลป์นะฮะขอขอบคุณนะฮะเชิญครับ
มาพูดถึง วงปี่พาทย์พม่านะครับ คือชุดนี้เราได้มา ปีพ.ศ. 2508 ในครั้งที่ท่านอธิบดีธนิตอยู่โพนะครับเป็นอธิบดีกรมศิลปากร แล้วก็ท่านได้พาคณะ ของศิลปินและก็ครูนะครับของกรมศิลปากรเนี่ย ไปที่ประเทศพม่า ไปรู้สึกจะประมาณสักสัปดาห์กว่าๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะครับ ในครั้งนั้นก็มีคุณครูประสิทธิ์ถาวรนะครับเป็นผู้ที่ รวบรวม นักดนตรีนะครับก็มีอาจารย์สิริชัยชาญอาจารย์สมานอาจารย์สงบศึกนะครับ อาจารย์ศิลปีตราโมทแล้วก็โดยที่มีอาจารย์มนตรีตราโมทเนี่ยเป็นที่ปรึกษานะครับเป็นครูผู้ใหญ่ที่ไปในคณะด้วย นะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็มีอาจารย์ปฐมลักษณ์ถิ่นนรณีนะครับหม่อมหลวงสุลักษณ์สวัสดิกุลครูแจ้งค่ายสีทองแล้วก็ ครูพัฒนีพร้อมสมบัติที่ไปครั้งนั้นไปในครั้งนั้นเนี่ย ผมได้ข้อมูลจาก ครูที่เล่าให้ฟังว่าไปแล้วเนี่ยนอกจากไปแสดงดนตรีและนาฏศิลป์แล้วเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะไปศึกษา เรียนดนตรีของเขานะครับครูประสิทธิ์ก็พาคณะไปแต่เนื่องจากว่าระยะเวลาที่อยู่ที่เนี่ยสั้นนะครับ การจะให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนั่นก็คือการบันทึกเทปมานะครับอาจารย์สมานน้อยนิดบอกว่าได้บันทึกเทปมาหลายเพลงทีเดียวแล้วก็เมื่อกลับมาแล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่า ท่านอธิบดีธนิตอยู่โพเห็นว่าเครื่องดนตรีมีประโยชน์นะครับก็เลย ซื้อมาใช่ไหมครับอาจารย์ไกรฤทธิ์ครับในชุดเนี่ยนะฮะไม่ได้ให้
ใช่ครับ ครับ ไม่ได้ให้ครับชุดที่สองนี่ไม่ได้ให้ครับ
เพียงแต่ว่า เมื่อมาแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าก็ได้เก็บรักษาไว้ที่วิไลนาฏศิลป์นะครับซึ่งขณะนี้เราก็พยายามที่จะรักษา นะครับเป็นเวลาถึง 41 ปีปีนี้ 41 ปีแล้วครับนะครับสภาพนั้นก็มีบางส่วนที่ชำรุดทรุดโทรมไปบ้างอาทิเช่นลูกเปิงที่อย่างที่เมื่อกี้อาจารย์อนันต์ได้บอกนะฮะตีไปแล้วก็มีขาดบ้างชำรุดบ้างซึ่งการจะขึ้นใหม่เนี่ยมันก็ไม่เหมือนกับ เครื่องหนังบ้านเรานะครับแต่ว่าก็พยายามที่จะรักษาไว้มากที่สุด เอาละครับอาจารย์ไกรฤทธิ์ครับ ท่านผู้ชมคงจะอยากจะทราบว่าเครื่องดนตรีในวงปี่พาทย์พม่าเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างแล้วก็มีชื่อเรียกเป็นภาษาพม่าเนี่ยว่าอะไรอาจารย์ไกรฤทธิ์ได้ค้นคว้ารวบรวมไว้นะครับช่วยให้คำอธิบายนี้นะครับ
ครับผมก่อนอื่นนะครับ เครื่องดนตรีพม่าเนี่ย ผมก็สอนมามากสอนมานาน จนกระทั่งก็เกิดปัญหาขึ้นมาว่าเอ๊ะมันชื่ออะไรกันแน่กระผมได้ไปพบกับอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับชื่อคุณครูบุญธรรมอุทร นะครับ ท่าน ได้เป็น เจ้าหน้าที่แปลภาษาพม่าที่กรมประชาสัมพันธ์ ตอนแรกก็นึกว่าท่านเป็นพม่าจริงๆปรากฏว่าท่านเป็น คนไทยที่เดินทางเข้าไปสอนภาษาไทยในประเทศพม่าท่านสามารถเดินเข้าออกได้อย่างสบายมากซึ่งตอนนั้นพม่าเข้าออกลำบากแต่ท่านเป็นประธานโทษนะลืมยศของท่านไปท่านเป็นสิบโทนะท่านเป็นทหาร ผมก็เลยเอาเอกสารต่างๆแล้วก็รูปภาพของเครื่องดนตรีทั้งหมดเนี่ยมาให้คุณครูหม่องนะครับคือคุณครูบุญธรรมเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้หรือเป็นชื่อเครื่องดนตรีต่อไปนี้มันจะเป็นชื่อที่เรียก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นใน ชื่อมีอยู่สองชื่อด้วยกันถ้าเป็นชื่อที่เป็นวงนะครับที่ ได้มาที่อยู่ที่ พิพิธภัณฑ์นั้นจะเรียกว่าเสียนเวียน นะครับเสียนเวียนแต่คุณครูท่านให้ผมมาอีกชื่อหนึ่งว่าไซไวจี้ นะครับให้ไว้ไซไวจี้เพราะฉะนั้นชื่อนี้ผมเลยต้องใช้ถึงสองชื่อด้วยกัน นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องดนตรีที่พวกเราเรียกกันว่าปี่ นะที่เรารู้จักกันว่าปี่นั้นภาษาพม่าเขาเรียกว่าแนนะแนจี้นะครับแนจี้นะครับ ก็ไม่ทราบว่าแนจี้นี่แปลว่าอะไรแต่ท่านเขียนมาให้ผมอย่างนั้นและมีกำกับเป็นภาษาพม่าด้วยนะครับเขียนเป็นภาษาไทยและเป็นภาษาพม่าเพราะนั้นผมก็ถือว่าหลักฐานอันนี้ก็เป็นที่น่าเชื่อถือได้นะครับเพราะมีภาษาพม่ากำกับอยู่
เอาละครับคงจะให้ปี่นะครับหรือว่าอะไรนะฮะแนจี้เนี่ยนะครับได้ลองเสียงให้ฟังเลยแล้วกันนะครับอาจารย์รับประกรณ์ยานวาลีเป็นผู้เป่าครับขอเชิญครับ
ครับ
ครับนี่ก็เสียงปี่พม่าซึ่งก็ใช้ลิ้นเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ ใช้ลิ้นเหมือนกันครับแต่ว่าถ้าเราดูถึงโครงสร้างของตัวปี่แล้วนะครับเหมือนกับอะไรของทางภาคเหนือ แนอะไรที่เราเรียกว่าแน มันจะมีแนน้อยกับแนอะไรครับแนน้อยกับแนหลวงนะครับ
ปีแนที่เราเรียกปีแน
ปีแนนั่นเองนะครับเป็นเครื่องดนตรีของไทยใหญ่นั่นเองนะครับคือถ้าเผื่อเราจะโดยภาพรวมตรงเฉพาะเครื่องเป่าเนี่ยไม่ค่อยมีความแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับเหมือนกับเครื่องดนตรีทางภาคเหนือนะครับ
ใกล้เคียงกัน ทีนี้จะไปที่ระนาดไม้ไผ่ นะฮะระนาดไม้ไผ่ซึ่งอาจารย์วีรชาติสังขมานเป็นผู้บรรเลงเนี่ยนะฮะ เรียกว่าอะไรครับ
เรียกว่าวาปัตตล่านะครับคือโดยทั่วไปเราจะเรียกคำว่าปัตตล่าตัวเดียวเท่านั้นเองแต่มันมีวาปัตวาขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะทำเป็นไม้เป็นระนาดไม้ไผ่ก็ได้นะครับใช่ไหมครับครับผมครับงั้นถูกต้อง
ครับขอเชิญครับ นะครับนี่ก็เสียงของระนาด ปัตตล่านะครับเป็นไม้ไผ่ ระนาดมีอีกชนิดหนึ่งครับแต่ว่าเป็นเหล็กโลหะ เป็นโลหะใช่ไหมฮะ
ครับ
ผืนนั้นจะเป็นลูกระนาดเหล็ก
ครับ
ครับ
มันก็ต้องทายไงมันก็คือปัตตลาอีกเหมือนกันแต่มันมีคำหน้าอยู่คำเหมือนกันซึ่งจะแยกออกว่าเป็นโลหะกับไม้ไผ่ถ้าไม้ไผ่มันว้า นะครับข้างหน้าเป็นโลหะก็ต้องเป็นอะไร สั่น นะครับ
ครับนี่
สั่นปัตตลา
นะครับสำเนียงเราอาจจะไม่ถูกต้องหรือยังไงต้องขอประทานโทษนะครับแต่ว่าที่ข้อมูลที่ได้มาก็คือสั่นปัตตล่าครับแต่ปัตตล่านะครับ
ทำไม่ได้ ครับ ครับผม ปัตตลาครับ ครับ
นะครับเสียงก็กังวานไพเราะนะครับ
ครับ ระนาดปัตตลาสองชิ้นเนี่ยหรือสองรางเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแตกต่าง นะไม่มีอะไรแตกต่างจากเครื่องดนตรีที่เรารู้จักในประเทศไทย ก็คือระนาดที่ทำจากมีเสียงเกิดจากไม้ไผ่กับเกิดจากโลหะเท่านั้นเอง นะครับมันจะแตกต่างกันตรงที่วิธีที่เขาเล่นเท่านั้นเองนะครับ
เหมือนกับระนาดไทยเราก็คือระนาดไม้กับระนาดเหล็กใช่ไหมฮะระนาดโลหะเหมือนกันนะครับใกล้เคียงกันทีนี้ไปประเภทฆ้องบ้างครับ
ครับครับ
นะครับฆ้องเรามีอยู่2ชนิดด้วยกันเอาข้างบนก่อนแล้วกันครับ
ครับ
นะครับเราเรียกว่าฆ้องวง
ครับครับ
ถ้าไทยเราเรียกว่าฆ้องวงนะฮะ
ของไทยเราเรียกว่าฆ้องวงนะครับแต่ทางของเขาเรียกว่าเจเน่าไว้ นะครับเจเน่าไว้นะครับเจเน่าไว้ คือลักษณะของฆ้องวงนั่นเองนะครับ
อาจารย์สุภเลิกนะครับเป็นผู้บรรเลงขอช่วยให้เสียงหน่อยครับ เสียงก็เพราะนะครับกังวาน ครับทีนี้ฆ้องเนี่ยนะครับมีลักษณะที่เป็นฆ้อง ข้างล่างก็เรียกว่าฆ้องเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับข้างล่างก็เรียกว่าฆ้องเหมือนกันครับ
ที่ อาจารย์มนตรีเป็นผู้บรรเลงแต่ว่านั่งหันหลังให้เนี่ยนะฮะจริงๆแล้วอาจารย์มนตรีเนี่ยอยากจะหันหน้ามาเพื่อที่จะดู ให้เห็นเหมือนกันนะแต่ว่าปรากฏว่าเครื่องดนตรีชนิดนี้เนี่ยด้านสวยงามเนี่ยอยู่ด้านที่ท่านเห็นนี่แหละครับนะครับเพราะนั้นคนตีต้องหันหลังกลับไป เรียกว่าเราเรียกว่าฆ้องอะไรฮะฆ้องแผง
ฆ้องแผงภาษาของไทยเราเรียกตามลักษณะที่เราเห็นว่าฆ้องแผง
ภาษาไทยเราเรียกฆ้องแผง วางเป็นแผงนะฮะ
นะครับแต่ชื่อของเขาคือเมาไซ
อ๋อเมาส์ไซนะฮะ
เมาไซนะครับ
ครับอาจารย์มนตรีช่วยสาธิตหน่อยครับ ฆ้องชนิดนี้ไม่ใช่ตีง่ายนะครับเพราะว่าเขาเรียงเนี่ยนะฮะเรียงเป็นแถว ตั้งแต่เสียงสูงนะครับแล้วก็เสียงกลางเสียงต่ำจนกระทั่งไปที่แผงที่ตั้งอยู่นะครับต่อไปครับ ก็จะเป็น พระเอกนะฮะ
ครับพระเอกแล้ว
พระเอกของวงนี้ครับ ถ้าใครได้ฟังดนตรีพม่าจริงๆเนี่ยเสียงเครื่องดนตรีชนิดนี้เนี่ยจะนำเด่นชัดแล้วก็เป็นพระเอกจริงๆนั่นก็คือ คอกที่ตั้งอยู่ตรงกลางนะครับ เราจะเรียกว่าเปิงมางคอก
ครับที่เรารู้จักกันฮะที่เรารู้จักกันในที่มีอยู่ฮะอยู่ใน
ได้ไหมครับ ภาษาไทยเราเรียกเปิงมางคอก
บ้านเราเราเรียกว่า เปิงคอกนะหรือเปิงมังคอกที่เรารู้จักกันแต่คอกอันนี้ไม่ใช่มีแค่ครึ่งเดียว มันรอบเลยนะครับมีรอบเลยแล้วก็มีลูกเหมือนกับลูกระนาดของไทยเราทั้งหมด21ลูกด้วยกันนะครับมันมีชื่อว่าปัดไว้นะครับชื่อปัดไว้เป็นเครื่องดนตรีที่ค่อนข้างจะพิสดารที่สุดนะครับในบรรดาเครื่องดนตรี ที่ปรากฏอยู่ในเครื่องดนตรี ในวงนี้นะครับคือเป็นความสามารถพิเศษสำหรับที่ผู้เล่นแต่เครื่องดนตรีที่เรานำมานี้ ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ
คือคุณสมบัตินั้นไม่ 100% นะครับจะอยู่ประมาณสัก
ครับ
70% 80% เพราะว่าบางโลกนั้นมีการชำรุดนะครับแต่ก็พยายามครับพยายามซ่อมพยายามอะไรหลายอย่าง อาจารย์พันศักดิ์ครับช่วยสาธิตหน่อยครับ ครับฟังเสียงพอฟังได้นะครับแต่ว่าเวลาที่บรรเลงรวมๆกันแล้วเนี่ยก็จะได้เห็นลีลาด้วยนะครับต่อไปครับต่อไปนี้ก็จะเป็นเครื่อง จังหวะนะครับ เครื่องจังหวะ ตะโพนใบใหญ่นะครับที่อาจารย์ทรงยศนะครับแขวนกับตัวเขาเรียกตัวอะไรนะฮะ
ทางตัวนี้เขาเรียกตัวนยานะครับเรียกว่านยาพวกเราตอนแรกเราไม่รู้จักเราก็เรียกว่าตัวมังกร
เราเรียกมังกร
หรือตัวกิเลนเราเรียกกันในช่วงแรกๆเลยที่เขามาอยู่กับเราเนี่ยเราไม่รู้จักเลยเราก็เรียกเขาตัวมังกรมั่งกิเลนมั่งจนกระทั่งไปทราบชื่อมาว่าเขาเรียกตัวนยานะครับ
ณยานะครับณยาแล้วก็ตะโพนใบใหญ่ที่แขวนอยู่เนี่ยฮะ
ครับ ตะโพนใบใหญ่นี่ถ้าเราดูลักษณะแล้วมันก็เหมือนกับที่เราเคยเห็นเหมือนกันในบ้านเราในบนพิพาทมอญนะครับ มีลักษณะโครงสร้างก็คล้ายๆกันแต่เขามีลักษณะพิเศษหน่อยคือความสวยงามงดงามเขาและโครงสร้างตัวของเขานะครับเขามีชื่อว่าปัตมะจี้
ปัตมะจี้
ปัตมะจี้นะครับ
นะครับ นะครับ อาจารย์ทรงยศแก้วดีนะครับหัวหน้าหมวดวิชาพิพาทก็จะต้องมีการติดข้าวเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับติดเหมือนกันครับครับตัวทูนเสียง
นะครับติดข้าวสุกเหมือนกัน แล้วก็ นอกจากใบใหญ่แล้วมีใบเล็กอีกใบหนึ่งซึ่งอยู่ข้างหลัง นะฮะลักษณะคล้ายคลึงกันโพนใบเล็กก็มีชื่อเรียกเหมือนกันหรือต่างกันครับ
มีชื่อเรียกครับใบเล็กนั้นหรือเรียกอย่างว่าที่เรารู้จักกันคือตะโพนไทยของเรานะครับของเขาชื่อว่าสะโพนนะครับ
อาจารย์ทรงยศช่วยลงไปแล้วก็ ให้ดูหน่อยได้ไหมครับหยิบให้ดูหน่อยครับ แล้วก็ ชื่ออะไรนะฮะ
สะโคนครับ
สะโคนนะฮะสะโคน นอกจากนั้นก็จะมีกลองลักษณะใกล้เคียงกันแต่ถ้าเกิดว่าวิธีการตีเนี่ยเราจะคล้ายๆกับตะโพนกับกลองทัดอะไรพูดง่ายๆถ้าเราจะเรียกกลองอีกชนิดหนึ่งว่ากลองทัดเพื่อให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับก็จะมีกลองอีกชนิดหนึ่งที่มีรูปร่างคล้ายคลึงกัน นะครับ อีกลูกหนึ่ง เนี่ยฮะจะมีลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับกลองทัดนี่เราเรียกว่าอะไรครับ
ซีโต้ครับ
ซี
กองทัพที่เรารู้จัก
โต
ที่เราเรียกว่ากองทัพของเขาชื่อซีโต้
จริงๆก็มีสองลูกนะครับ
ครับมีสองครับ
และนอกจากนั้นก็ยังมี คอกที่อยู่ตรงแผง
ครับ
ใช่ไหมฮะแผงที่เห็นตรงตะโพนเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยจะมีคอกวางอยู่ที่ข้างหลังแผงเนี่ย5ลูกด้วยกันเราเรียกว่าคอกแผงนะฮะ
ครับ ครับ ที่เรารู้จักกันคือคอกแผงหมายถึงว่ามันจะมี เขาจะมีแผงกั้นเอาไว้สำหรับด้านหน้าเนี่ยฮะเพื่อความสวยงามเพื่อไม่เห็นตะโพนแต่ว่าจริงๆเปิงห้าลูกเนี่ยมันจะตีเป็นจังหวะนะฮะที่จังหวะสอดสลับกับ ตัวใหญ่นะครับ มีชื่อเรียกว่าเช่าลงบัตรนะครับเช่าลงบัตร
เช่าลงปัดนะครับ
ครับ
ต่อไปก็มาเครื่องจังหวะครับ เครื่องจังหวะฮะชิงนะครับชิงนี่ก็เหมือนฝาขนมถ้วยนะครับเหมือนฝาขนมถ้วยจริงๆเลยนะครับ เราเรียกว่าอะไรครับอาจารย์กฤษครับ
ซีครับชื่อซีครับ
ซีนะฮะขอเสียงนิดนะครับ นี่คือวิธีการตีฉิ่งของทางพม่านะครับเขาจะเอาควั่นไว้ที่มือที่นิ้วเนี่ยนะฮะแล้วก็ใช้วิธีกระทบกันฉิ่งนี้จะตีกับ การขับร้องด้วยบางทีคนร้องใช้นะครับ แล้วก็ฉาบเล็กนะฮะ
ฉาบเล็กดิบฉาบเล็กนิดนึง
เรียกว่าอะไรครับ
ซียากวินครับ
ซียกวินนะครับ
ครับ
ครับนะครับอาจารย์จักรายุทธไหลสกุลนะครับเป็นผู้ที่ตีนะครับแล้วก็จะมีเกราะอีกครับ เกราะกับไม้ตีเกราะ นะครับเกราะนี่เขาเรียกอะไรฮะ
เกราะนี่เรียกว้า
วา
ว้าเฉย
แล้วถ้าบไม้ตีเนี่ยต้องมีชื่อเรียกอีกเดียวทั้งนั้นน่ะ
ๆมันจะมีไม้ไม้อีกอันนึงแปลกดีเหมือนกันนะมีชื่อเรียกเหมือนกันว้ายายด้ง
ครับไม้อัน
ว้ายายด้งว้ายายด้ง
ครับลองตีสิครับ นะครับเสียงก็จะแตกๆหน่อยแล้วเพราะว่าเราใช้มา40 ปีนะครับ ยังมีฉาบใหญ่อีกคู่หนึ่งนะครับอาจารย์รัตนชัยเตวิเศษเรียกว่าอะไรครับ
ฉาบใหญ่เรียกว่ายะกวินครับ ชื่อยะกวิน
อ๋อซียักวินเหมือนกันคล้ายๆกับฉาบเล็กใช่ไหม
ฮะ ฉาบเล็กฉาบใหญ่มีคำว่าซีแทรกหน้าเข้าไปแต่ว่าฉาบใหญ่ไม่มีคำว่าซีครับ
ครับทั้งหมดเนี่ยเป็นวงปี่พาทย์พม่า นะครับซึ่งอีกสักครู่หนึ่งผมจะให้เครื่องทุกชิ้นเนี่ยได้บรรเลงให้ท่านฟังแต่ว่าอยากจะแนะนำเครื่องตีอีกชิ้นหนึ่งครับ ที่เป็นเครื่องสาย รูปทรงนั้น เหมือนกับเรือเลย
เหมือนกับพินหางแมงป่องครับ
เขาเรียกพินหางแมลงป่องที่เราเรียกกันภาษาไทยแต่ภาษาพม่าเรียกว่า
เซาหรือเซาเก้าหรือที่เรารู้จักกันโดยทั่วๆไปเขาเรียกว่าซองเกาะ
ซองเกาะ
ซองเกาะซองเกาะที่เราในภาษาทั่วๆไปเขาเรียกกันอย่างนั้นนะครับ
ครับ อาจารย์จักรายุทธเนี่ยได้มีโอกาสที่จะเรียนกับครูพม่านะครับ
ครูที่สอนคุณครูยิ้มชื่อครูดอเบียทุย
เป็นครูผู้หญิงนะครับ
ครับครูผู้หญิงครับ
ท่านก็มาสอนให้กับทั้งครูยิ้มครูเพลินนะครับอาจารย์อัมพร นะครับทั้งเรื่องขับร้องกับบรรเลงลองช่วยสาธิตให้ฟังนิดนะครับ เสียงก่อน นี่ครับเป็นเสียงกังวานการขึ้นสายให้ตึงนั้นอยู่ที่เชือกที่ด้านหน้าใช่ไหมครับนะครับที่จะดึงเนี่ยครับ เอาละครับผมจะให้อาจารย์จักรายุทธนะครับบรรเลงเพลงด้วยพิณเนี่ยสักเพลงหนึ่งนะครับเป็นเพลงเลยครับชื่อว่าเพลง แซดดอซีนแซดดอชีนนะครับแซดดอชีนเป็นเพลงที่ความหมายนั้นเหมือนกับ การ ให้ความรักใช่ไหมฮะ ลำพึงลำพันถึงคนรักนะครับเป็นเพลงที่ ยามค่ำคืนอาจารย์จักรยุทธ์บอกว่าเป็นเพลงที่ลำพันลำพึงถึงคนที่รักนะครับยามค่ำคืนลองฟังสิครับว่าเพลงนี้จะไพเราะแค่ไหนนะครับโดยที่มีจังหวะครับเปิงกับเครื่องประกอบจังหวะช่วยนะครับ พร้อมไหมครับ พร้อมขอเชิญรับฟังครับ